แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของเด็กๆมีมากมายเลยค่ะ พี่น้องเขา อยู่ด้วยกัน น้องๆมานอนกับพี่ โอ้เด็กน้อย ไม่นอนกับแม่ใช่ไหมไม่นอนกับแม่ทองมามานอนกับพี่ทองก้อนกับทอง หยอดใช่ไหมลูก โอ้ ดูเอานะคะ ความน่ารักของเด็กๆมีมากมาย น้องก็นอนเกยทับกัน พี่ทองหยอดให้น้องกอดเหรอลูก วันนี้ฝนตกน้องกอดพี่ทองหยอดจะได้อุ่นๆใช่ไหม พี่ทองก้อนกับพี่ทองหยอดเป็นพี่เลี้ยงให้น้องใช่ไหมลูก ส่วนคู่นี้ค่ะ ส่วนน้องเล็ก น้องเล็กอยากมาหยอด หยอกพี่ทองมั่นเหรอลูก หืม ทองเติมกับทองเต็ม หอมกันหอมกัน หอมกันนะลูกนะ พวกหนูรักกันนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ความน่ารักของเด็กๆมีแม่ๆดูมากมายเลยค่ะ นอนกอดนอนเกยกัน มันช่างน่ารักมากมายเลยลูก ฮะ โอ้ยพวกหนู เวลาที่แม่กิ่งไม่อยู่ห้องทำงาน เวลาแม่กิ่งมา เข้าบ้านมาก็จะเจอเด็กๆแบบนี้ค่ะ ครับ พี่ทองก้อนยังไม่รู้ พี่ทองก้อนแต่งตัวก่อนลูก ดูพี่ทองก้อนดูน้อง อย่าให้น้องตื่นนะลูก แต่งตัวให้น้องนะ ทองก้อนน่ารักมากมายเลย ทองก้อนรักน้องใช่ไหมลูก พี่ทองก้อน พี่ทองหยิบ พี่ทองหยอดรักน้องใช่ไหมลูก อืม แล้วนี่มาอ้อนแม่ทำไมลูก อืม เมื่อกี้ก็นอนอยู่กับน้องดีๆ แล้วมาอ้อนแม่ทำไม ดูน้องสิ น้องอ้อนพี่ทองก้อนสิน่ะ ทองหยดกับทองจันทร์ค่ะ อ้อนพี่ทองก้อน ส่วนแม่ทองมา ไม่สนใจแม่เลยนะพวกเราเนี่ย อืม ขออ้อนพี่ดีกว่า หอมน้องค่ะ แต่งตัวให้น้อง ความน่ารักของพี่ทองก้อนของเรา แม่เห็นแล้วก็ดีใจลูก ที่เห็นพวกหนูรักกันนะ ทองมาอย่าทำอะไรน้องๆนะลูก รักน้องนะลูกนะ เรารักกันอยู่บ้านเดียวกันเรารักกันนะลูก นี่ค่ะ เป็นความรักความอบอุ่นที่พี่เขามีให้น้องๆ แม่กิ่งเชื่อว่าแม่ๆทุกท่านเห็นภาพนี้ก็คงจะประทับใจเหมือนแม่กิ่งนะคะ เห็นแล้วคงจะมีความประทับใจมากมายเหมือนกัน ที่เห็นลูกๆรักกัน ส่วนกลุ่มนั้นค่ะ ทองเติมกับทองเต็มของเราก็เล่นอยู่มุมนั้น พี่ทองก้อนน้องน้องไม่ได้หลับนะคะ แต่ว่าน้องกลัวน้องตื่น เพราะว่าน้องนอนหนุนแขนพี่ทองก้อน มันก็เลยทำให้พี่ทองก้อนไม่กล้าที่จะลุก ทองจันทร์นอนหนุนหนุนแขนพี่ทองก้อนค่ะ หนูต้องรักพี่ทองก้อนมากๆนะลูกนะ พี่ทองก้อนยอมเสียสละให้นอนหนูนอนหนุนแขนนะลูกนะ อืม นะคะ ความรักของเด็กๆ เห็นแล้วก็ประทับใจ อ้าวไหนทำอย่างเงี้ยลูก ทีคนนั้นให้นอนหนุนแขน แล้วทำไมทีคนนี้เอาขาพาดคอลูก ฮะ ฮะ ทีทองจันทร์ให้นอนหนุนแขน แต่ทีทองหยดเอาขาพาดคอไว้เฉยเลย ฮะ น้องจะหนักไปไหมลูก น้องจะหนักขาหนูไหม นะทองก้อน ขาน่ะ ขาน่ะ ขาทับน้องทำไม เอาขาออกเร็ว เออ เอาขาออกนะลูกนะ ไม่ยอมตื่นค่ะ เด็กๆ